สวัสดีครับผมร้าน Ap Auto Air Service ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า ครับ วันนี้เรามาส่งงานกันสำหรับรถ Honda Step Wagon นะครับผมคันนี้มีปัญหาเรื่องตู้แอร์หน้านะครับผมเจ้าของนะครับแจ้งมาว่านะครับเวลาขับนะครับก็จะมีกลิ่นสารเคมีจากตู้แอร์หน้านะครับผมตู้แอร์หน้าก็จะสภาพเป็นแบบนี้ครับ เราถอดออกมาแล้วนะครับก็จะรู้ทันทีเลยครับว่ามันมีรั่วซึมนะครับเราก็เลยต้องเป็นจะต้องเปลี่ยนตู้แอร์หน้านะครับแบบนี้ครับ เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่นะครับพร้อมรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับส่วนตู้แอร์หลังนะครับเราล้างนะครับถอดออกมาล้างทำความสะอาดเป็นแบบนี้ครับ เวลารื้อก็จะรื้อประมาณนี้ครับ จัดการประกอบเสร็จให้เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่นะครับ แวคคัมน้ำยานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม โค้ดนะครับก็จะไม่มีติดโค้ดอะไรนะครับก่อนหน้านี้นะครับจะมีโค้ดแดงนะครับก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ ทำการ reset เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราไปดูอุณหภูมิที่ได้กันครับสำหรับรถคันนี้นะครับ Honda Step Wagon นะครับเปิดตู้แอร์หน้าอย่างเดียวนะครับตอนนี้นะครับเพื่อแก้ปัญหานะครับลูกค้า แจ้งมาว่าตู้แอร์หน้าไม่เย็นนะครับเวลาเปิดเปิดใช้งานแค่ตู้แอร์เดียวนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับสำหรับอุณหภูมินะครับ เวลาเราเซตน้ำยานะครับอ่าเราจำเป็นจะต้องเปิดสุดนะครับให้อุณหภูมิเขาตัดต่อนะครับเปิดสุดทำงานตัดต่อนะครับใช้งานจริงก็ปรับยี่สิบห้านะครับยังไงก็ตัดต่อนะครับนี่ครับ ได้ยินเสียงตัดต่อไหมครับนี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับรถ Honda Step Wagon นะครับท่านใดมีปัญหานะครับและใช้รถรุ่นนี้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้าครับร้าน Ap Auto Air Service ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ